อย่าลืมกดติดตามสายมู เก้าสิบห้า ด้วยนะคะ คนประเภทใดที่จะสามารถเห็นพญานาคได้ ไปฟังกันค่ะ คือ หนึ่ง คนที่มีตาทิพย์นั่นเอง คนที่มีตาทิพย์นั้นจะเกิดขึ้นได้ จะต้องทำให้ถึงความว่างภายใน ที่เรียกว่าสมาธิจิตว่าง เมื่อเจริญภาวนา ทำอารมณ์ให้เกิดตาทิพย์ การนั่งกรรมฐาน การเจริญวิปัสสนา เพ่งจิต เมื่อทำอยู่เป็นประจำ จะสามารถเปิดตาที่สามได้ หรือเรียกว่าตาทิพย์ สอง ต้องเป็นบุคคลที่มีเชื้อสาย หรือสายโลหิตจากพญานาค คนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายญาณของเหล่าพญานาค สาม อดีตชาติของคุณเคยเป็นพญานาคมาก่อน ชาติที่แล้ว คุณเคยเกิดเป็นพญานาค มาชาตินี้ คุณเกิดมาเป็นคน ดังนั้น คุณก็อาจจะพบเห็นพญานาคได้ สี่ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ คือใสสะอาดมากๆ มีจิตใจที่ประกอบไปด้วยความเมตตาธรรม พญานาคชอบมาหาบุคคลที่มีเมตตาธรรม เพราะมนุษย์เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดในทุกสิ่งแล้ว หายากยิ่งนักที่จะพบเจอคนที่มีเมตตาธรรม พวกเขาก็จะมา ยิ่งคนที่สวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะมีโอกาสได้พบเจอได้ง่ายๆ ห้า กราบไหว้บูชาพญานาคด้วยจิตศรัทธา การกราบไหว้คือไหว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ท่านพญานาคได้ทนุบำรุงปกป้องพระพุทธศาสนา ท่านก็อาจจะได้พบเจอกับพญานาคในความฝันหรือตัวเป็นๆก็ได้ แต่จะมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่บุญและวาสนาค่ะ หก บวชเป็นพระสงฆ์และปฏิบัติตน ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เจริญสมาธิภาวนา หากท่านปฏิบัติจนกระทั่งจิตใจของท่านละวางจากกิเลสได้ รัก โลภ โกรธ หลง ท่านก็อาจจะได้พบเจอพญานาคก็เป็นได้ วิธีสุดท้ายเป็นวิธีที่ไม่แนะนำนะคะ เช่น การไปขโมยของวัด หรือการไปทำร้ายพระพุทธศาสนา หรือทำไม่ดี ดูหมิ่นพญานาค หากคุณคิดจะทำ บาปกรรมจะทำร้ายคุณแน่นอน และคุณอาจจะได้เห็นพญานาค และคุณก็อาจจะตายได้ เขาว่ากันว่า คนที่เกิดเป็นพญานาค จะเป็นคนที่ชาติที่แล้ว เคยทำความผิดมาก่อน เช่น ขโมยข้าวของของวัด ชาตินี้เลยต้องมาชดใช้เวรกรรม ด้วยการเป็นพญานาคเฝ้าโบสถ์ และนี่ก็คือเรื่องราวเจ็ดวิธีการเห็นพญานาคที่รวบรวมค้นคว้ามา อย่างไรก็ตาม พญานาคเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิธีของวิทยาศาสตร์ แต่พิสูจน์ได้ด้วยความเชื่อและศรัทธา ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สายมูเก้าสิบห้าด้วยนะคะ